โอ้ไปสูงเลยเหรอลูก ลง ไม่เบาเบาไม่ต้องรีบลูก อู้เก่งมาก เล่นตัวไหนอีกคะ
แน่นมง
หืม
แน่นมง
ไหน เรามาเล่นที่ไหนกันเนี่ย เอาเรามาเล่นที่ไหน
แน่นมง มาดูบนโรงเรียน
มาหนูขึ้นมาเลย มาเล่นที่ไหนกัน
โม โมเดลตรงนี้แหละ
เอาเข้าไปเลย
ให้ดับแป๊บนึงนะ
อืม
มีไฟทางนี้ก่อน
ค่ะ
แม่ก่อน
ไปแอบเหรอลูก เข้าไปแอบอะไร
ไอ้ไอ้
มันมืดจัง
ไอ้ไอ้ ไม่ที่นั่งจุดนะ
อู้หนูมาเล่นสไลเดอร์
อืมเป็นนั่งมาอยู่ตกจากปั๊บ
หนูมาเล่นชิงช้าให้ดูหน่อยค่ะ เล่นชิงช้าเด็กให้ดูหน่อยค่ะ
แม่ดูนี่ก่อน นะ
ใช่
นี่เล่นนะแม่เล่น
เล่น
เล่นอยู่
เล่นเลย เอ๊ะเอาเด้งทำไม <laughs> ทำไมถึงเด้ง เอ้า ทำไมถึงเด้ง
นี่เล่นนะ เล่น
ทำไมไม่เข้าเด้งอ่ะ สนุกไหมเนี่ย
แต่ที่ใหม่ แบ่งที่ใหม่อยู่
เปลี่ยนที่ใหม่เยอะ
นี่นี่ไม่ดม
หงอ
นี่นม นม
เปลี่ยนที่ใหม่ อู้ไปเล่นตรงนู้น
นั่นไหน ให้ดูไหน
มีไหนบ้างอะเรือไวกิ้งเหรอ
ดูไปที่ไหน
นี่ไง จะเล่นไหมล่ะ หรือจะเล่นตรงไหน
นั่น แม่เล่นตัวนี้หนู หนูไหนจิ๊บไหน
หนูขึ้นเลย
แม่เล่นตัวนี้ชี้ แม่เล่น หนูเล่นตัวนี้นะ
โอเค เดี๋ยวแม่จะไปจับอีกฝั่งหนึ่งนะ หนูจับเลาะแม่นะ แป๊บหนึ่งนะคะ จับไว้นะ
อื
แม่นั่งก่อนนะ วู
ไปถึ
้
ง
สูงไหม
ถึง
สูง สูงไหม
ไม่ ให้ไปล่างล่าง
ไปข้างล่างอะไร
ให้ไปข้างบน
ไปข้างบน สูงไหม
ถึง จริงกันมีแรงมากจริงกันมีแรงมาก
<laughs> เหรอ วู้
จริงกันมีแรงมาก
แรงมากเลย อืม สูงไหม
ถึง
สูงมาก วู้